ตอนนี้รถติดมาก นี่เราถึงแล้ว ตื่นเต้นนะ คนละ3เครื่องเล่นก็64 ยูโร ตอนนี้เราจะไปขึ้นอันรางไม้นะจ๊ะ นี่เราจะไปขึ้นอันนี้กัน อันเก่าสุดๆละ เป็นร้อย <laughs> คิวเป็นร้อย ไม่ไหวมือแบบ สั่นอะ <laughs> อย่างนี้ยังไม่ได้เลยแม่ ฟิวร้านก๋วยเตี๋ยวปะ นู่นสะพานอยู่ตรงนู้นผ่านไปแล้ว อู้แสงดีมาก แต่ว่าถ่ายรูปไม่สวยเลย ฮายสวัสดีค่ะ พบกับช่องนู่นนี่นั่นอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวPowerPark เป็นสวนสนุกของฟินแลนด์นะคะ เราจะขับรถไปกัน 3 ชั่วโมง ตอนนี้เราออกจากบ้านเวลา 9 โมงแล้วนะคะ 9 โมงครึ่งละ ระหว่างทางเราจะถ่าย วิดีโอให้ดูนะจ๊ะ 1 ชั่วโมงจะถึง PowerPark เดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่าของเล่นมันจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้รถติดมาก ดู ฟิว เห็นหรือเปล่า ไม่เห็น ตอนนี้พี่อีก4 คนถึงแล้ว เราเหลืออีกแค่ 20 นาที ตอนนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เมฆไม่เป็นใจเลย ตัวเข้าเล่น ตัวที่8 ยูโรค่าเข้า แล้วก็ถ้าเกิดเล่นทั้งหมดก็ 44 ยูโร แต่ไม่รู้ว่าเครื่องเล่น เล่นเดี่ยวมันจะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเท่าไหร่ โอเคเรารู้แล้ว <laughs> ก็คือ ค่าเข้า8 ถ้าเกิดเราไม่เอาทั้งหมดก็เครื่องเล่นละ8 ยูโรเหมือนกัน เราน่าจะเล่นได้สักแค่3เครื่องเล่นพอ เพราะว่าไม่ไหว แต่อยากมาดูบรรยากาศหน้าร้อน ตื่นเต้นเนอะ ตื่นเต้น
Ja sitten se silleen
จะให้ดูเสียว ได้มาแล้ว สองคนเอาแค่สามคนละสามเครื่องเล่นก็64 ยูโร เฮ้ยไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้เรามาดูพี่เล่น ยังไงยังไงใช่ไหมวะ โอ้โห สาวยังไงวะ ตอนนี้เราจะไปขึ้นอันรางไม้นะจ๊ะ นี่เราจะไปขึ้นอันนี้กัน อันเก่าสุดๆละ โอ้ยเสียงกรี๊ดก็ไม่ไหวแล้ว คนตอนนี้ก็คือเยอะมาก เยอะไปถึงนู่นเลย เป็นร้อย อีคิวเป็นร้อย เราใกล้จะได้เล่นแล้ว แต่ว่าเราจะเอาโทรศัพท์ไปในกระเป๋าไม่ได้ถ่าย ตื่นเต้วอ่ะ ตื่นเต้วอ่ะแก รอคิวประมาณจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ได้ขึ้นแล้ว ทุกคนเราเล่นเสร็จแล้ว จะตายแล้ว โอ้ my god ไม่ไหวมือแบบ สั่นอะ ตอนแรกฉันจะขึ้นอันนี้ อุ้ยจะร้องไห้ไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ มือสั่นอะมือสั่นอะ น่ากลัวไหมจ๊ะ ไม่ค่ะ จิ๊บจิ๊บ โทษขอโทษนะคะ ไม่ได้ไปเล่นด้วย ทำไมไม่มีใครกรี๊ดเลยอ่ะ ไม่มีใครกรี๊ดเลย ฉันขอโทษ ฉันไปเล่นไม่ได้ ฉันไม่ไหวจริงๆ ขอโทษนะ แล้วดูดิ ใครจะกล้าเล่นอ่ะ ถามจริง ตอนนี้เราจะลองเข้าบ้านผีสิงดู ไม่รู้มันคืออะไร ไม่เคยเข้า ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อยมากจริง ไอ้เหี้ย อย่างนี้ยังไม่ได้เลยแม่
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอา ไอ้ หมดแล้วอ่ะจริงเหรอ โอ้ยไม่กอด
เราจะมาเล่นรถบัมรถบัมบัมบัมกัน <laughs> เราเล่นของเด็กน้อย
แวะกินไอศครีม เราจะกลับบ้านไม่ใช่กลับบ้านสิไปในเมืองไปเที่ยวในเมือง Vaasa กันจ้าไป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 
ไว้เจอกันที่ชาติต้องการฉันจะมาเล่นแค่อันที่ไม่
เสียว ฉันไม่ไหว แบบร้องไห้อ่ะขึ้นอันเดียวก็คือแบบมือ
เราถึง Vaasa แล้วจ้า ทุกคนสวยมากเมืองเขาสวยมากเลย เดี๋ยวเราต้องเดิน ตอนนี้นั่งอยู่ในรถแต่งหน้ากันอยู่ จะให้ดูบรรยากาศในเมืองเขานะคะ
feel สวยๆ feel สวย
โอ้ยเมืองเขาสวยอยู่นะเนี่ย เหมือนเอสโตเนียเลยอะ
ๆเหมือนอะไรนะ
เอสโตเนีย เดี๋ยวเราจะขี่สกูตเตอร์ <laughs> feel ตรงนั้นเหมือนคาเฟ่เลยแต่เป็นร้านเบอร์เกอร์
โอ้ยมีของขายด้วยสตรอเบอรี่
Feel ร้านก๋วยเตี๋ยวปะ feel ร้านก๋วยเตี๋ยวมากค่ะ
เดิน เดินจะอ้อมเมืองแล้ว ร้านเสื้อผ้าไม่เปิดเลย ตอนนี้เวลา5 โมง 5 โมงครึ่ง ก็คือปิด เหลือแต่ร้านเหล้าแล้วตอนนี้ ทำไมเขาต้องมองคนเราของเราก็ด้วย ฉันถือแค่กล้องแบบนี้เองนี่ <laughs>
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นคนเอเชียถือกล้องถ่ายรูปหรอ ได้ร้านแล้วจ้า อันนี้จะเป็นร้านอาหารแบบมีเบียร์มี อาหารด้วย ร้อน เมนู อาหารมาแล้ว ของเราเป็นพาสต้าไก่ ชิวชิวชิวกับ ดิ้ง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  ว้าว น่ากินมาก น่ากินฝุดๆไปเลย กินเสร็จแล้ว กำลังจะเดินกลับ เราจะไปสะพานที่ยาวที่สุดในฟินแลนด์นะมันเป็นขอบของสวีเดน อันนี้ที่เรามาเที่ยวก็มันจะเป็นพักร้อนของเรานะ ที่ประเทศฟินแลนด์ก็คือมันจะหยุด1 ปีจะหยุด1 เดือนก็คือเดือน 7เราจะได้หยุด1 เดือนเต็มก็คือเป็นการพักร้อน ของเรา มาเที่ยวกับน้องสองคนแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่ง เอ้ย พี่สองคน แต่เขา น่าจะกลับไปแล้วเขาไปหาที่พัก แต่ฉันจะขับรถกลับบ้านต่อจ้ะอีก 3 ชั่วโมง ตอนนี้เราถึงแล้วทุกคน นู่นสะพานอยู่ตรงนู้นผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันตอนนี้ลมแรงแล้วก็หนาวมาก <laughs> หนาว เฮ้ย เย็นมาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ แต่ลมแรงมาก อุ้ยตอนแรกเราจะไปถ่ายบนสะพาน แต่มันไม่ไหวแม่มันหนาวมากลมแรงจัดเลย แล้วเดินไกลอีกเลยตั้งแต่นี่ ไปนู่น จะถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ แสงดีมาก แต่ว่าถ่ายรูปไม่สวยเลย
ก็คือสะพานอยู่ไกลเวอร์ ฉันอยู่
ปากทางจ้ะ
ไม่เดินไปไหนถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ ก็
คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะลงคลิปปีละหนึ่งครั้งก็เหอะ กดให้หน่อยนะ กดให้หน่อย พยายามสุดๆแล้ว ก็ดองคลิปเอาไว้อะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย